สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับนุกกันอีกเช่นเคย วันนี้นะคะมาแนะนำเป็น Toyota Altis เครื่อง 1,800 ตัว ES Sport คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลย ปี 2014 นะคะ รถสวยสีบางเดิมทั้งคัน คันนี้เป็นสีดำ ได้ชุดแต่งมาครบเลยนะคะ ทั้งสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะล้อแม็ก สวยงามมากจริงๆ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 440,000 บาทนะคะ 440,000 บาท ราคานี้ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ มาออกรถที่นี่ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย อนุมัติภายใน 3 วัน อนุมัติภายใน 3 วันนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนเครดิตดีๆนะคะ 3 ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในการออกรถ คันนี้นะคะ ค่างวดอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อนุกเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0986276826 นะคะ รีบติดต่อเข้ามานะ ก่อนที่รถจะติดจองนะคะ เป็นเครื่อง Duo VTI นะคะ คันนี้สวยงามมาก ติดฟิล์มมาให้พร้อมแล้วรอบคัน นี่เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ โห ภายใน เบาะหนังนะคะ ออกแบบ ดีไซน์เป็นสปอร์ตนะคะ เกียร์ออโต้ภายในกว้างมากนะ ภายในกว้างมากดูด้านบนนะคะ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดเลย รถสวยไม่มีสึกหรอนะคะ ใช้งานกันอีกได้ยาวๆเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เซ็นทรัลล็อก คันนี้ภายในจะเป็นโซนสีดำนะคะ ทุกอย่างเดิมเลยจากโรงงานนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะคันนี้ อันติสนะคะ ภายในจะกว้างขวางอยู่แล้วนะคะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็ราคานี้นะคะ อยากจะบอกว่าคุ้มกับที่ลูกค้าต้องเสียเงินนะคะ ลูกค้า ออกมาออกรถที่เนี่ย ถ้าบางคนที่แบบไม่ได้อยาก ใช้เงินในการออกรถพี่มาดูคันนี้เลยนะคะ พี่ได้โปรฟรีดาวน์รถ0 บาทไปด้วย แล้วก็ได้รถ ตัวท็อปสุดไปเลยนะคะ ค่างวดอยู่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มมากๆจริงๆนะคะ สวย คันนี้รถมือเดียวด้วยนะคะ ที่ร้านเรานะคะ เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาอยู่แล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย เราเปิดทำการมากว่า 21 ปีแล้วนะคะ รถทุกคันสามารถตรวจเช็คประวัติได้หมดเลย พี่ๆคนไหนที่สนใจย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งนะคะ โทรมาหานุกได้ที่เบอร์ 0986276826 นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ